นิทานตำนาน เรื่องราวเล่าขาน ของพวกนี้นั้นมันเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ครับ ที่มันสามารถเติมเต็มจินตนาการของผู้คนได้ และยิ่งถ้าหากตำนานบางอย่างที่มันเคยเป็นเรื่องจริงมาก่อน มันก็ยิ่งทำให้ผู้คนที่ได้ฟังตำนานเหล่านั้นทึ่งกับมันยิ่งขึ้นไปอีก แต่ทว่ามันก็มีนิทานหรือตำนานบางเรื่องที่มันทั้งน่าหดหู่และน่าเศร้า จนผมอยากให้มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าไปแบบนั้น แต่มันก็ดันกลับกลายเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เสียได้ เรื่องราวในวันนี้คือ pied piper นักเป่าขลุ่ยแห่งแฮมลิน บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ในปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าทุกท่านสังเกตหรือเปล่านะครับ แต่ว่านิทานนั้นมันได้เริ่มเลือนหายไปจากสังคมของเราแล้ว ครั้งล่าสุดที่ผมได้ฟังนิทานเนี่ยต้องย้อนกลับไปสมัยประถมนู่นเลย แต่ว่าในตอนนี้เมื่อโลกพัฒนาไป มันก็เลยทำให้สิ่งเก่าๆ ที่มันไม่สามารถก้าวตามโลกได้ทัน ค่อยๆทยอยเลือนหายไปในที่สุดครับ ซึ่งภายในตำนาน นิทาน หรือเรื่องเล่าขานต่างๆที่เราเคยได้ยิน แม้มันจะมีไม่มากนะครับ แต่ว่าบางส่วนมันก็มักจะเบสมาจากเรื่องจริง ที่เรื่องเล่าเหล่านั้นเคยเกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่ามันจะคือเรื่องอะไรนะครับ ถ้าหากเรื่องราวเหล่านั้นมันถูกเล่ากันปากต่อปากมากพอ หรือมันมีคนที่เชื่อเรื่องนี้มากพอ มันก็จะทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวันนั้น เมื่อเวลาผ่านไป มันก็จะกลายเป็นเรื่องเล่า นิทาน หรือตำนานเมืองไปในที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม มันก็พอมีอยู่บ้างครับที่เนื้อหาภายในนั้น มันมีความเหนือจริงอยู่ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เคส แต่ส่วนมากยิ่งปล่อยไว้นานมากเท่าไหร่ เรื่องเล่าเหล่านั้น มันก็จะยิ่งมีความเหนือจริงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยในวันนี้ เราจะมาวิเคราะห์นิทานเรื่องหนึ่งครับที่โด่งดังมากๆ ที่หลายคนก็อาจจะเคยได้ฟังกันมาแล้ว แต่ก็อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่เคยฟังเช่นกัน แต่ว่าก่อนจะไปเข้าเนื้อหา คลิปนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคลิปที่มีคนขอเอาไว้นะครับ ใครที่อยากให้ The Codex ทำอะไร จะตำนาน ตัวละคร วรรณกรรม เรื่องเล่าอะไรต่างๆที่มันนอกเหนือจากนี้ สามารถไปโพสต์ทิ้งไว้ใน Discord ของช่องได้เลยนะครับ และถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปฟังกันเลย นิทานเรื่องนี้มันมีชื่อว่า Pied Piper of Hamelin ครับ เป็นนิทานพื้นเมืองหรือตำนานเมืองที่ถูกเล่ากันปากต่อปากเป็นอย่างช้านานมากๆแล้ว ภายในเมืองเฮมลิน ที่ตั้งอยู่ภายในรัฐนีเดอร์ซักเซินหรือซักเซินตอนใต้ภายในประเทศเยอรมัน ซึ่งนิทานเรื่องนี้ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคย เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนดีกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มันมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่ชื่อเฮมลิน ซึ่งด้วยความที่ว่าเฮมลินนั้นมันเป็นเมืองท่าที่มีแม่น้ำวีเซลตัดผ่าน โดยเหตุนั้นมันเลยทำให้เฮมลินเป็นอีกหนึ่งเมืองที่เจริญมากๆเมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆในสมัยนั้น โดยในแต่ละครั้งที่เรือมาเทียบท่า เรือเหล่านั้นก็จะบรรทุกอาหารและธัญพืชต่างๆมาเต็มลำเรือ เพื่อที่จะทั้งนำมันมาขายและเก็บมันเอาไว้ในไซโลที่มีอยู่ทั่วเมืองเมืองนี้ ทั้งข้าวโพดและข้าวสาลี มันมีอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ส่งผลให้ชาวบ้านที่นั่น ต่างทำการค้าขายเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ ทั้งโรงสี เบเกอรี่สำหรับอบขนม และเค้กหรือขนมปัง และด้วยความที่ว่าเรือที่บรรทุกสิ่งพวกนี้มานั้นมันมาอยู่ไม่ขาดสาย มันเลยทำให้ชาวบ้านที่นั่นต่างยุ่งกันมากๆเวลาแทบไม่มีต้องคอยขนของเข้าเรือขนของออกจากเรือนำข้าวสาลีมาทำเป็นแป้งและเอาไปอบเป็นขนมปัง แต่ก็ด้วยสิ่งพวกนี้เอง มันก็เลยทำให้ชาวบ้านที่นั่นพวกเขามีกินมีใช้อยู่ตลอดเวลา และไม่จำเป็นจะต้องห่วงเรื่องอาหารในหน้าหนาวเลยด้วยซ้ำแต่ว่า ด้วยความยุ่งไม่มีเวลานั่นเองครับ มันก็เลยทำให้ชาวเมืองเฮมลินนั้นเลือกที่จะปล่อยผ่านเศษขยะต่างๆที่เกิดจากกิจวัตรของพวกเขาเปลือกข้าวและฝักข้าวโพดสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนน ไม่ได้ถูกจัดเก็บอย่างถูกต้อง ขยะร้านเบเกอรี่หรือพวกขนมปังเหลือที่ต้องทิ้ง และเมื่อขยะเหล่านั้นเพิ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆพวกหนูมันก็ได้มา ชาวบ้าน พวกเขาจะสามารถเห็นหนูได้ทุกที่ไม่ใช่เฉพาะตามท้องถนนที่พวกเขากำลังเดินอยู่แต่แม้กระทั่งภายในไซโลเก็บข้าวโพดข้าวสาลีภายในร้านเบเกอรี่ร้านค้าต่างๆ หรือแม้แต่ภายในบ้านของพวกเขาเอง และเมื่อเวลาผ่านไป หนูพวกนี้มันก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนหนูพวกนี้มันก็ได้กลายเป็นอุปสรรคในชีวิตของชาวเมืองในเวลาไม่นาน พวกเขาไม่สามารถอบขนมไม่สามารถนวดหรือทำขนมปังได้แม้กระทั่งอาบน้ำกินข้าวและนอนหลับในตอนกลางคืนพวกเขายังไม่สามารถทำได้เลยถ้าหากพวกเขาไม่ต้องการให้พวกหนูมาร่วมเตียงเดียวกับพวกเขาด้วย จนในตอนที่ชาวบ้านพบว่าบรรดาลูกๆของพวกเขานั้นโดนหนูกัดแทะตามร่างกายมันก็ได้ทำให้พวกชาวบ้านเหลืออดคิดว่าจะต้องรีบลงมือทำอะไรสักอย่างแล้ว เหล่าบรรดาผู้คนภายในเมืองต่างรวมตัวประท้วงและเดินขบวนไปยังศาลากลางเมืองเพื่อที่จะให้ผู้ว่าทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับปัญหาหนูที่กำลังเกิดขึ้นโดยผู้ว่าของเมืองเขาได้ปรากฏตัวที่ระเบียงภายในชุดคลุมสีดำและทองคำประดับมากมายพร้อมบอกว่าปัญหาทุกอย่างนั้นได้รับการจัดการแล้วมันเลยทำให้เหล่าบรรดาชาวบ้านสงสัยเล็กน้อยก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้านไป แต่ทว่าคำบอกกล่าวของผู้ว่ามันกลับเป็นคำโกหก ปัญหายังไม่ได้ถูกจัดการไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นทั้งสิ้น พวกหนูยังคงมีอยู่และมันก็มากขึ้นเรื่อยๆพวกมันกัดแทะทุกอย่างที่ฟันและปากเล็กๆของพวกมันนั้นจะสามารถกัดได้ ด้วยเหตุนี้เหล่าบรรดาชาวบ้านที่กำลังโกรธจัดจึงได้รีบมุ่งหน้ากลับไปที่ศาลากลางเมืองอีกครั้งหนึ่งแต่ในครั้งนี้ไม่มีใครปรากฏขึ้นบนระเบียงเหนือหัวของพวกเขาด้วยเหตุนั้นชาวบ้านทั้งหลายจึงได้เริ่มร้องตะโกนออกมาไม่เอาพวกหนูจัดการหนูซะเมื่อเสียงตะโกนดังเข้ามันก็เลยทำให้ผู้ว่าปรากฏตัวออกมาภายในชุดเดิมของเขาชุดคลุมสีดำที่มีทองคำประดับไว้มากมาย โดยผู้ว่าได้บอกกับชาวเมืองด้านล่างว่าตัวเขานั้นได้สั่งให้คนขุดหลุมขนาดใหญ่และให้จัดการนำขยะใส่ลงไปในหลุมหลุมนั้นพร้อมกับพวกหนูที่พวกเขาสามารถจัดการมันได้ ผู้ว่าได้ให้สัญญากับชาวเมืองว่าการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้จะทำให้เฮมลินกลับมาสะอาดและปลอดหนูอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าไม่นานนักหลุมดังกล่าวที่ถูกขุดอยู่นอกตัวเมืองก็ได้ถูกเติมเต็มอย่างรวดเร็วทั้งขยะและศพของหนูตายกองเป็นพะเนิน แต่ถึงอย่างนั้น พวกหนูภายในเมืองก็ยังไม่หมดไป พวกมันมีอยู่ทุกที่ ทั้งในสายตาของชาวบ้านและในที่ลับตาของพวกเขา ซึ่งด้วยอาหารมากมายที่อยู่ภายในเมืองเมืองนั้นมันเลยส่งผลให้พวกหนูเจริญเติบโตมากขึ้นรวดเร็วขึ้นจนกระทั่งมันได้เกิดโรคระบาดขึ้นมาภายในเมืองเฮมลินนี้ ครอบครัวของพวกชาวบ้านต่างทยอยตายไปตามๆกันเช่นพิษโรคระบาดที่เกิดจากความมักง่ายของพวกเขาพวกชาวบ้านจึงได้กลับไปยังศาลากลางเมืองอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับอารมณ์ที่โกรธมากกว่าครั้งก่อนๆชาวบ้านนับสิบนับร้อยต่างถือหนูตายไปคนละตัวพร้อมโยนมันอยู่กลางสี่แยกเพื่อเป็นเครื่องหมายพิสูจน์ถึงความล้มเหลวของผู้ว่าแห่งเฮมลินและเริ่มตะโกนกันออกมา จัดการพวกหนูซะหรือว่าจะให้จัดการผู้ว่าแทน และเมื่อเสียงตะโกนดังขึ้นกว่าแต่ก่อนผู้ว่าคนดังกล่าวก็ได้ออกมาอีกครั้งแต่ทว่าในครั้งนี้ก็มีทั้งเหล่าผู้ช่วยและที่ปรึกษามาด้วยโดยผู้ว่าได้กล่าวประกาศอย่างวิตกกังวลว่า ทางสภาของเมืองได้มีมติตกลงที่จะยอมจ่ายใครก็ตามที่สามารถจัดการปัญหาหนูพวกนี้ได้ ทันใดนั้นในวันถัดมาชายแปลกหน้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นภายในเมืองซึ่งเมื่อดูจากการแต่งตัวของเขาแล้วเสื้อผ้าที่มีสีสันฉูดฉาดเหมือนเป็นเสื้อจากหลากหลายที่ถูกตัดเย็บต่อกันชายคนนั้นสวมหมวกใบใหญ่ปิดหน้าประดับไปด้วยขนนกเปลือกหอยและกระดูกสัตว์ และที่เด่นไปกว่านั้นก็คือผ้าพันคอสีดำยาวที่ปลายของมันมีขลุ่ยเงินเลาหนึ่งถูกผูกมัดติดเอาไว้อยู่ ชายแปลกหน้าคนนี้ได้นั่งรถลากมาจากท่าเรือและตลอดทางเขาก็ได้เห็น ไซโลที่เต็มไปด้วยข้าวโพดและข้าวสาลีโรงสีร้านขนมปังร้านขายของบ้านเรือนผู้คนขยะ และพวกหนูมากมายชายแปลกหน้าคนนี้ เขาได้เดินตรงไปที่ศาลากลางเมืองก่อนที่จะเสนอข้อตกลงให้ว่าเขาจะจัดการปัญหาหนูให้หมดไปโดยแลกกับเหรียญทองจำนวน หนึ่งพัน เหรียญ ผู้ว่าและที่ปรึกษาจึงยอมตกลงก่อนที่ชายแปลกหน้าคนนั้นจะเดินไปที่สี่แยกกลางเมืองและเริ่มงานในทันที เขาได้หยิบขลุ่ยเงินของเขาขึ้นมาเป่าโน้ตแรกเพื่อเรียกพวกหนูจากทุกที่ในเมืองในป่าบนภูเขาและก้อนหินจากนั้นเขาเป่าโน้ตตัวที่สองเรียกหาเหล่าจิ้งจอกหมาป่าเหยี่ยวและอินทรีจากนั้นจึงได้เป่าโน้ตสุดท้ายทำให้หนูจากทั่วทุกมุมภายในเฮมลินกรูเข้ามาหานักเป่าขลุ่ยผู้นี้และไม่นานจากนั้นนักเป่าขลุ่ยก็ได้เริ่มเป่าเป็นเสียงเพลงเขาเริ่มเต้นก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือโดยที่มีหนูนับร้อยนับพันตามไปอย่างไม่ขาดสาย โดยในตอนที่นักเป่าขลุ่ยได้มาถึงท่าเรือแล้ว เขาก็ได้หยุดเป่าและใช้เท้าของตัวเองแตะไปที่ผิวน้ำก่อนที่จะเริ่มเป่าอีกครั้งหนึ่งและทำให้พวกหนูมากมายนับไม่ถ้วนกระโจนลงน้ำไปส่งผลให้พวกมันจมน้ำตาย ซึ่งเมื่อหนูตัวสุดท้ายได้ถูกกำจัดนักเป่าขลุ่ยจึงได้มุ่งหน้ากลับที่ศาลากลางเมืองท่ามกลางเสียงตะโกนร้องด้วยความยินดีของชาวบ้านมากมาย และเมื่อนักเป่าขลุ่ยได้มาถึงเขาได้เรียกเงินตามที่ตกลงเอาไว้ ทองจำนวน หนึ่งพัน เหรียญ ผู้ว่าได้ปรากฏตัวออกมาณจุดเดิมชุดชุดเดิมพร้อมทั้งที่ปรึกษาอีกมากมาย เขาพูดอย่างยินดีที่ปัญหาเรื่องหนูและโรคระบาดได้หายไปจากเฮมลินแล้วขณะที่นักเป่าขลุ่ยยืนฟังอยู่เงียบๆและเรียกร้องเงินตามสัญญาแต่ทว่าผู้ว่าคนนั้นกลับปฏิเสธ บอกว่าตัวนักเป่าขลุ่ยไม่ได้ทำอะไรเลย สิ่งที่เขาทำก็แค่เต้นแรงเต้นกาและเป่าขลุ่ยเก่าๆนั้นไปเท่านั้นชาวเมืองตะโกนเห็นด้วยกับความคิดเหล่านั้นผู้ว่าจึงได้โยนเหรียญทองจำนวนสี่สิบเหรียญให้แก่นักเป่าขลุ่ยพร้อมบอกว่าเขานั้นโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้เงินนั้นไป ก่อนที่ผู้ว่าและผู้คนภายในเมืองจะขำในการกระทำและการแต่งตัวของเขาทำให้นักเป่าขลุ่ยต้องออกจากเมืองไปด้วยความโกรธ ในวันถัดมาและผู้คนภายในเมืองเฮมลินโดยเฉพาะพวกผู้ใหญ่ต่างเลี้ยงฉลองด้วยความยินดีอยู่ภายในโบสถ์ขณะที่นักเป่าขลุ่ยได้เดินกลับเข้ามาภายในเมืองอีกครั้ง ซึ่งณสี่แยกกลางเมืองนั้นเองนักเป่าขลุ่ยได้เริ่มเป่าขลุ่ยของเขาอีกครั้งหนึ่ง โน้ตแรกเรียกหาเด็กๆโน้ตสองเพื่อความสนุกสนาน และเมื่อสิ้นเสียงของโน้ตที่สามเหล่าบรรดาเด็กๆทั่วเมืองก็ได้มาหาเขาร้องเล่นเต้นไปด้วยกันมุ่งหน้าไปยังท่าเรือซึ่งขณะนั้นเหล่าบรรดาผู้ใหญ่ได้รีบมุ่งหน้าออกมาจากโบสถ์เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น โดยพวกเขาเห็นบรรดาลูกๆของตัวเองเต้นตามนักเป่าขลุ่ยและไม่ว่าพวกเขาจะเรียกเท่าไหร่เด็กเหล่านั้นก็ไม่หยุดราวกับว่าเสียงของเหล่าพ่อแม่ไปไม่ถึง อย่างไรก็ตามพวกผู้ใหญ่ก็รู้สึกโล่งใจทันทีที่นักเป่าขลุ่ยเดินหันหน้าออกจากแม่น้ำและได้มุ่งหน้าไปที่ภูเขาแทนแต่ทันใดนั้น ความโล่งใจก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว เมื่อพวกผู้ใหญ่เห็นว่ามันมีประตูลึกลับบานหนึ่งที่อยู่ด้านข้างของภูเขาและนักเป่าขลุ่ยพร้อมกับเหล่าเด็กๆวิ่งกรูเข้าไปที่นั่นก่อนที่ประตูบานนั้นจะปิดลงและไม่มีใครสามารถเปิดมันได้อีกเลย จากที่ฟังมาทั้งหมดนั้นคุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริง แน่นอนมันก็มีการเติมแต่งไปอยู่บ้างเพื่อให้ทุกอย่างมันแลดูกลมกล่อมแต่ว่าแก่นสารหลักของ The Pied Piper มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงในอดีตภายในเมืองเฮมเลนแห่งเยอรมันที่ภายในเนื้อหาที่เราได้อ่านไปไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็ตามจากที่ผมทำหรือแตกต่าง เท่าที่ผมลองไปหาดูนะครับคนเป่าขลุ่ยคนนี้เป็นบุคคลปริศนาไม่มีชื่อแต่เขาได้ถูกแทนลักษณะโดยการแต่งตัวอย่างคำว่า the pied piper คำว่า piper มันแปลว่าคนเป่าขลุ่ยและ pied ที่แปลว่าลวดลาย คือจริงๆมันอ่านว่า the pied piper นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมติดเรียก the Pied Piper มาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วมันแก้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยเมื่อเรื่องราวตำนานของเมืองเมืองนี้ได้ถูกแพร่ออกไป มันก็ส่งผลทำให้นักเขียนคนต่างๆเนี่ยนำเรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้มาเติมแต่งครับอย่างโยฮันวูฟกังวอนเกอเธอร์โรเบิร์ตบราวนิง และนักเขียนที่ทุกท่านอาจจะรู้จักดี สองพี่น้องตระกูลกริมที่ผลงานของพวกเขาเนี่ยมันโด่งดังมากๆครับโดยเฉพาะเวอร์ชันของพี่น้องกริมจนทำให้คนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันไปว่า The Pied Piper of Hamelin เป็นเรื่องที่สองพี่น้องแต่งขึ้นมา โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องเรื่องนี้ เราก็ต้องย้อนกลับไปไกลเสียหน่อยครับ ในช่วงยุคกลางประมาณปีคศหนึ่งพันสามร้อย หลักฐานบ่งบอกการมีอยู่ของเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนี้ มันได้ถูกบันทึกเอาไว้ในรูปแบบของกระจกสีภายในโบสถ์ของเมืองเฮมลินครับ แต่ว่าตัวกระจกดังกล่าว มันก็ได้ถูกทำลายไปในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แต่ก็โชคดีที่มันได้มีการบูรณะมันขึ้นมาใหม่ ซึ่งภายในกระจกนั้นมันจะมีภาพของนักเป่าขลุ่ยที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีสันสวยงาม กับเหล่าบรรดาเด็กๆ ที่แต่งตัวด้วยชุดสีขาว ซึ่งตามปกติแล้ว พวกกระจกต่างๆที่เราได้เห็นภายในโบสถ์เนี่ย ถ้าพวกมันไม่ใช่เรื่องราวในพระคัมภีร์ ส่วนมากนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวสำคัญของเมืองนั้นๆ โดยเฉพาะโศกนาฏกรรมที่ชาวเมืองต้องพบเจอ ซึ่งนั่นคือหลักฐานในส่วนที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรนะครับ แต่ว่าสำหรับที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว มันก็มีบันทึกไว้เหมือนกัน ภายในบันทึกประจำเมืองเฮมลิน เมื่อราวปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ที่มันได้มีการบันทึกข้อความไว้ว่า มันเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีที่ลูกหลานของเราได้จากไป แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวพวกนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์นะครับ มันเลยยังไม่ถูกยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง มีหนำซ้ำ พวกหนูที่เป็นคอนเซปต์หลักเนี่ย มันเพิ่งจะถูกเพิ่มเข้ามาในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เอง แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ยังมีหลักฐานอีกหลากหลายชิ้นครับ ที่บอกเล่าเรื่องราวเดียวกัน อย่างบันทึกของแม่ชาวเมืองคนหนึ่ง ที่เธอได้อ้างว่าเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ภายในวันนั้น และได้บันทึกทุกอย่างไว้เป็นภาษาละติน แต่ว่าบันทึกดังกล่าวเนี่ย มันก็ได้หายสาบสูญไปแล้วนะครับ หรือไม่ก็ที่บริเวณลานจัดการแต่งของเมืองในสมัยก่อน ที่มันได้มีการบันทึกไว้ว่าในปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เด็ก หนึ่งร้อยสามสิบ คนได้หายตัวไปโดยนักเป่าขลุ่ย หรือไม่ก็ซากของประตูเมืองที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ ที่มันมีการบันทึกเรื่องราวเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามส่วนมากนั้น มันก็เป็นแค่หลักฐานแวดล้อมครับ ที่ใครๆก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ โดยในปัจจุบัน เรื่องราวของ The Pied Piper เนี่ย มันก็มีอยู่หลากหลายเวอร์ชันหลากหลายตอนจบมากๆครับ บางเวอร์ชันบอกไว้ว่าคนเป่าขลุ่ยได้พาเด็กๆขึ้นไปบนเทือกเขา เพื่อที่จะไปในดินแดนในจินตนาการ บางคนบอกว่าคนเป่าขลุ่ยพาเด็กๆโดดลงน้ำส่งผลทำให้พวกเขาจมน้ำตาย หรือแม้แต่บางเวอร์ชันที่มันจบ happy มากๆ ที่มันได้บอกไว้ว่าคนเป่าขลุ่ยได้คืนเด็กๆให้ชาวบ้าน หลังจากที่เขาได้เงินตามที่ตกลงเอาไว้ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ มันเลยทำให้สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ทราบอยู่ดีครับว่าเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่ แต่มันก็พอมีทฤษฎีอยู่บ้าง ทฤษฎีแรก นักเป่าขลุ่ยที่เป็นต้นเหตุการณ์หายตัวไปของเด็กๆกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนนั้น มันคือการแทนตัวของความตายครับ ในตอนนั้นมันอาจจะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นจริง แต่เด็กๆไม่ได้หายตัวไป แต่พวกเขาเสียชีวิตต่างหาก จากสาเหตุธรรมชาติมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด ความอดอยากหรืออะไรอย่างอื่น ส่งผลให้เด็กเกิดใหม่ หรือที่อายุยังน้อยเนี่ยต้องเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวบ้านจึงได้รำลึกถึงเหตุการณ์นี้ในรูปแบบที่ทำให้เหล่าเด็กๆ พวกเขามีความสุขมากที่สุด ที่พวกเขานั้นร้องเล่นเต้นรำ ติดสอยห้อยตามนักดนตรีที่มีพรสวรรค์ เพื่อไปยังดินแดนในจินตนาการ และก็มาโทษตัวเองแทนที่เป็นต้นเหตุของการตายเหล่านั้น มีหนำซ้ำในช่วงยุคกลางเนี่ย มันก็มีสิ่งที่ถูกเรียกว่า Dance Macabre ด้วยนะครับหรือการเต้นรำแห่งความตาย ซึ่งมันเป็นศิลปะแนวหนึ่งที่ทำให้ผู้คนระลึกอยู่ตลอดว่าพวกเขาจะต้องตายในสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วภาษาลาตินเนี่ยเขาใช้คำว่า Memento Mori นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าศิลปะแขนงนี้เนี่ยมันได้เกิดขึ้นในช่วงตอนที่กาฬโรคกำลังระบาดหนักครับ ทำให้บางคนเชื่อว่าเด็กอาจจะตายด้วยสาเหตุนี้ก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีความคลาดเคลื่อนในด้านของเวลาอยู่ครับที่กาฬโรคมันเริ่มระบาดในปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก แต่เหตุการณ์นั้นมันเกิดในปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ มันเลยทำให้มันมีแกลบช่องว่างอยู่เกือบหกสิบปีเลยนะครับหรือถ้าหากมันไม่ใช่กาฬโรค มันก็ยังมีบางคนที่เชื่อว่าสาเหตุการตายของเด็กๆเหล่านี้มันคืออาการป่วยทางจิตเวชจำนวนมากครับคล้ายคลึงกับ Mass Hysteria โดยเชื่อกันว่าเด็กๆที่ป่วยเหล่านั้น พวกเขาเต้นกันจนตายครับ ซึ่งฟังดูมันเหมือนจะแปลกนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงๆและนี่ก็ไม่ใช่เคสแรกด้วย หรือไม่บางทีก็อาจจะเชื่อกันว่าเด็กๆเหล่านี้พวกเขาเป็นโรคชักกระตุกประเภทหนึ่งครับที่เกี่ยวกับการที่ภูมิคุ้มกันของตัวเองเข้าไปทำลายระบบประสาทส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการชักกระตุกอย่างรุนแรง โดยเฉพาะบริเวณมือเท้าและใบหน้า โดยสาเหตุของโรคโรคนี้มันมาจากแบคทีเรียประเภทหนึ่งครับ ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับเพราะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสิ่งที่ผมเข้าใจเนี่ยมันถูกมากน้อยแค่ไหน แต่เอาเป็นว่าเจ้าโรคโรคนี้มันสามารถพบเห็นได้ในเด็กแล้วกันครับ โดยมันมีเคสเคสหนึ่งในช่วงปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ที่มันได้บอกไว้ว่า มันมีการพบเห็นเด็กจำนวนมากที่เต้นตลอดการเดินทางจากเมืองเมืองหนึ่งสู่เมืองเมืองหนึ่งเป็นระยะทางทั้งสิ้น ยี่สิบ กิโลเมตรด้วยกัน ทฤษฎีที่สอง ก็คือการย้ายถิ่นฐานครับมันมีหลักฐานอยู่บางชิ้นที่ทำให้เชื่อกันว่าสาเหตุการหายตัวไปของเด็กๆเหล่านี้ มันมาจากการที่มีคนมาขอพวกเด็กๆไปครับเพื่อให้พวกเขานั้นไปตั้งถิ่นฐานที่อื่นอย่างเช่นทรานซิลเวเนียแล้วก็ภายนอกของเบอร์ลินที่ที่นั่นไม่ได้มีชื่อครอบครัวจากหมู่บ้านเฮมลินอยู่ และที่พวกเขาสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะความรู้สึกผิดครับที่เหมือนพวกเขาได้ขายลูกๆของตัวเองไป ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้ลองไปหาอ่านกันดู แล้วก็ทฤษฎีที่สามครับการแพร่ขยายของศาสนาคริสต์ ในช่วงที่เด็กๆของชาวบ้านหายตัวไป มันมีหลักฐานอยู่บ้างครับที่บอกไว้ว่าวันวันนั้นคือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนซึ่งมันตรงกับงานเฉลิมฉลองของพวกนอกศาสนาเพราะงั้นเลยเชื่อกันว่าบางที เด็กๆเนี่ยอาจจะถูกพาตัวไปฉลองงานเลี้ยงนั้นก็ได้ส่วนผู้ใหญ่ก็อยู่ทำงานอยู่ด้านล่างแต่ว่าในตอนที่พวกเขาฉลองกันอยู่ พวกเขาก็ดันถูกชาวคริสต์เจอเข้าและทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาเด็กๆอาจจะถูกพาตัวไปเพราะคิดว่าเป็นพวกนอกศาสนาหรือไม่ก็จะถูกกวาดล้างนะตอนนั้นเลยก็ได้ ก็อาจจะถูกพาตัวไปแสวงบุญไปเป็นทหารหรือไม่ก็ในเหตุการณ์เด็กๆแห่งครูเสด ที่มันมีคนอ้างว่าพระเจ้าสั่งให้เขาทำการเกณฑ์เหล่าเด็กๆเพื่อไปยึดคืนเยรูซาเล็มจากศาสนาอิสลามแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวและส่งผลให้เด็กๆเหล่านั้นถูกขายกลายเป็นทาสไป โดยเหตุนั้นชาวบ้านจึงได้สร้างเรื่องนักเป่าขลุ่ยขึ้นมาเพื่อไม่ให้ทางโบสถ์และกษัตริย์ต้องรับรู้ แล้วก็ทฤษฎีสุดท้ายครับที่ง่ายที่สุด pied piper อาจจะเป็นแค่พวกใคร่เด็กคนหนึ่งก็ได้ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมหาได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องจริง แต่แค่ได้ถูกแต่งเสริมเติมแต่งไปตามกาลเวลา และถึงแม้ตัวผมเองก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าเด็กๆทั้งหนึ่งร้อยสามสิบคนนั้นหายไปด้วยสาเหตุอะไร แต่ที่ผมทราบเนี่ยเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ มันเป็นโศกนาฏกรรมที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะเป็นคนผิดก็ตาม เด็กๆพวกนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นเหยื่อของความมักง่ายของผู้ใหญ่ และเป็นเป้าหมายของนักเป่าขลุ่ยที่ถูกปิดตาด้วยความแค้น คิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา และขอขอบคุณ Super Thanks ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ